สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะร้านเคสสวิตและถาดใหญ่ของเรานะคะ พาทุกคนนะคะ มาดูงานซ่อมบอร์ดประตูอัตโนมัติกันนะคะ ตอนนี้นะคะช่างก็ดำเนินการตรวจเช็คบอร์ดนะคะ ไฟเข้าไหมนะคะ เบื้องต้น จริงๆแล้วบอร์ดก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่เรานำมานะคะ ก็จะเป็นบอร์ดที่มีการถอดออกจาก อะไรนะเขาเรียกถอดออกจาก ตัวเก็บนะคะ ซึ่ง หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้มีการถอดตัวไดโอดออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเลยนะคะสำหรับประตู รีโมทอัตโนมัตินะคะ เนื่องจาก มีการใช้งานที่สะดวกนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการเคลียร์บอร์ด โดยการใช้ อุปกรณ์นะคะ ก็คือลวดซับตะกั่วนะคะ ลักษณะคล้ายๆทองแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นการเคลียร์เพิ่มเติม จาก การดูดตะกั่วรอบแรกนะคะ เมื่อเราใช้ ตัวทองแดงซับตะกั่วนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ จะมีขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ก็จะเป็นการใช้ ตัวไดโอดตัวใหม่นะคะ มาเชื่อมต่อนะคะ โดยการบัดกรีเข้าไปนะคะ นานหน่อยนะคะ สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงของการหาอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นตัวไดโอดนะคะ ใส่เข้าไปแล้วค่ะ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เชื่อมเข้าไปอีกครั้งค่ะ หลังจากนี้นะคะ เมื่อทำการซ่อมตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวช่างเขาก็จะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะ หลังจากซ่อมเสร็จเนี่ยเป็นการเซตค่านะคะ การเซตตรงนี้ค่ะ เขาจะเซตทั้งตัวบอร์ดเอง แล้วก็ตัว ตัวรีโมทเองด้วยนะคะ เมื่อเซตทุกอย่างลงตัวแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะ test ระบบให้ดูว่าประตูเนี่ยหลังจากที่ซ่อมเสร็จเนี่ยมันเปิดปิดนะคะ ตอบสนองตามที่ เราได้ใช้งานกันโดยทั่วไปไหมนะคะ หรือว่าใช้งานกันเป็นปกติไหม อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าหากว่ามีใครนะคะที่สนใจนะคะ เอ่ออยากจะให้เรานะคะเอา เอ่อข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ มาแนะนำนะคะ หลังจากนี้นะคะก็คือ เอ่อ เม้นกันมาก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะ กดใจนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จริงนะคะก็ ไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าทุกอย่างก็คือใกล้เคียงกัน ในเรื่องของการเซตค่านะคะ ไม่พูดถึงระบบ หรือว่าตัวบอดี้ภายนอกนะคะ ความสวยงามพวกนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะก็ทำการกด control ไปแล้วนะคะ ที่ ประตูบ้านนะคะ <laughs> เปิดค่ะ แต่ว่า เขาให้ control นะคะ แบบเล็กน้อย เนื่องจากว่าบอร์ดที่ ทำการซ่อมไปแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ในสภาพปกตินะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะ มาให้เรานะคะ แจ้งเทคนิคหรือว่า ระบุนะคะ พวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะ หรือว่าสอนวิธีการซ่อมนะคะ เข้ามากดติดตามนะคะ กดถูกใจกด Subscribe ให้กันบ้างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ